สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปร ไม่ใช่โปรครับ เป็นโปรแกรม auto click นะครับ ผมจะให้ไว้ด้าน description นะครับ เรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ ขั้นแรกเปิด เราต้องเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเราต้องปิด antivirus นะครับ นี่ แล้วก็ตั้ง ค่า ภาพให้เป็น 800 คูณ 600 นะครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมี 64 บิตก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบเหมือนแต่ก่อนเราต้องแบบนั่งเมาส์มันจะคลิกแป๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะคลิกให้เดินแล้วแบบให้เราไปทำอย่างอื่นต่อให้เดินนะครับ ถ้า เนี่ยผมจะลองแบบเริ่มใช้งานดักนักเตะดูนะครับ สมมติ โรนัล โดนะครับ อ๋อค้างเลยก่อนจาน ถ้าเราเอาเฉพาะต้องเฉพาะตรงนี้เป็นอย่างนี้ เป็น F ก็เหลือแต่อย่างนี้ครับลองกด F7 ดูนะครับ นี่ครับ มันจะดักอย่างนี้เลยนะครับ ปุ๊บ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 สมมติเราก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็ดักไว้อย่างเงี้ยถ้าเราจะดัก หมดมันจะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโปรแกรมให้ อันนี้ก็ของเพื่อนผมไปหามานะครับ ผมช่วยแชร์เพื่อนๆให้เข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Matef Channel ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ